ตอนนี้ในลาวมีการแชร์กันนะคะว่าเกิดวิกฤตในแขวงบ่อแก้ว เพราะว่าภูเขา สี่ห้า ลูกนั้นโดนถางจนหมดเกลี้ยง เพื่อนำไปปลูกทุเรียนแล้วก็ส่งจีนค่ะโดยล่าสุดนะคะ ภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำและหลายพื้นที่ของลาวได้มีการทำสวนทุเรียนขนาดใหญ่เพื่อส่งขายไปยังประเทศจีนค่ะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในแขวงจำปาสัก แขวงสะหวันนะเขต แม้แต่เวียงจันทร์ โดยมีภาพสวนทุเรียนในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำที่ได้เผยแพร่ออกมา แต่ไม่ได้บอกว่าทุเรียนที่นำมาปลูกนั้นเป็นพันธุ์อะไร ซึ่งทุกคนต่างให้ความเห็นตรงกันว่าที่นี่เป็นสวนทุเรียนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในลาวในขณะนี้โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าเห็นตอนแรกมาตั้งลงในไทย แต่ว่าไทยขายแพง สู้ไปเช่าที่ดินในลาวแล้วก็ปลูกเองเลยดีกว่า เพราะว่ายางพาราก็เคยทำมาแล้ว ที่ยางพาราบางช่วงราคาตกต่ำ เพราะว่ายางพาราในลาวนั้น เริ่มจะส่งผลผลิตมากขึ้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าประเทศไทยน่าจะสร้างอุปสงค์ในประเทศบ้าง จะได้ไม่ต้องพึ่งพาแต่การส่งออก เพราะว่าสวนผลไม้ก็ต้องพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และส่งออกได้ตามมาตรฐานมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้ผลไม้ไทยก็เจอปัญหาบางอย่างเข้าจีนไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนด แต่ว่าสินค้าจีนกลับทะลักเข้าไทย แต่ไม่มีใครพูดถึง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าที่จีนเขาปลูกทุเรียนเยอะๆ เขาไม่ได้กินเองทั้งหมด เขาแปรรูปแล้วก็ส่งขายทั่วโลก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้รสชาติคงจะสู้ไทยไม่ได้ แต่ว่าต่อไปก็ไม่แน่ หากเขามีแนวทางพัฒนาจากเทคโนโลยี ตลอดจนเริ่มคงก๊อปสายพันธุ์ไทยที่ดี แล้วไปพัฒนาต่อยอดตามแนวถนัดของเขา อนาคตก็อาจจะดีกว่าไทยก็เป็นได้ บางคอมเมนต์บอกว่าเล่นถางเขา สี่ถึงห้า ลูก รับรองอุปสงค์ทั่วโลกสั่นสะเทือนแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ้าว จะใช้ต้นพันธุ์จากไทยหรือเปล่าเนี่ย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่เชิงว่าจะปลูกทุเรียนได้อย่างเพียงพอ แต่ว่าการขนส่งลาวจีนจะผ่านทางรถไฟได้ และเขาก็ยังสามารถส่งปุ๋ยส่งยามาที่สปป.ลาวโดยตรงได้ ซึ่งตรงนี้จะช่วยลดต้นทุนการผลิตด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละปัญหาทุเรียนไทยราคาแพงเหลือเกิน คนไทยนั้นกินไม่ได้ ก็คงต้องไปพึ่งทุเรียนที่นำเข้าจากเมืองนอก บางคอมเมนต์บอกว่าดีแล้วครับ ถ้าเกิดผลผลิตทุเรียนเยอะ หากอร่อยก็ส่งมาขายที่ไทยได้เลย ไทยจะได้ทุเรียนถูกลงสักที แพงเวอร์มาตั้งนานแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้เจ้ามังกรได้พังงาดในลาวแล้ว ผักผลไม้จะถูกลงมาก จนคนไทยนั้นได้ประโยชน์อย่างแน่นอน บางคอมเมนต์บอกว่าใครจะกินทุเรียนไทยก็ต้องข้ามมากินทางฝั่งไทย ถ้าจะให้ส่งออก คนไทยก็จะกำหนดราคาเอง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้ผลไม้แทบจะทุกชนิด มีปลูกในลาว กัมพูชา แล้วก็เวียดนามหมดแล้ว หากไม่มีคุณภาพ ราคาก็จะต้องตกต่ำ บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นความคิดที่ฉลาดของจีน เพราะว่าไม่อยากนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นมากนัก และต้องการจะผลิตขายเอง หากสินค้าชาติอื่นนำเข้า ก็จะหาว่าไม่ได้มาตรฐาน แบบนี้แหละ คือมาตรฐานของจีนที่ต้องการจะผลิตสินค้าเอง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าพื้นที่ในลาวเจ้าสัวไทยก็จองไว้หลายที่แล้วบริษัทที่ชื่อจีนเจ้าสัวไทยก็ถือหุ้นเกินครึ่งบางคอมเมนต์ก็บอกนักธุรกิจจีนเห็นว่าอะไรที่คนจีนกินเขาก็จะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คนของเขาได้กินของที่มีราคาถูกแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินนำเข้าเพราะเป็นการเสียดุลประเทศไม่ว่าจะเป็นยางพารามะพร้าวน้ำหอมกล้วยหอมทองนี่มาทุเรียนอีกแล้วตอนนี้จีนพยายามจะทำทุกอย่างเลยบางคอมเมนต์บอกว่าดีแล้วแหละอยากให้จีนมาลงทุนในลาวมากๆลาวที่ดินเยอะมากลาวจะได้เติบโตสักทีบางคอมเมนต์บอกว่าไทยเห็นหรือยังว่าคนจีนนั้นเอาหมดทุกอย่างเลยในสปป.ลาวตอนนี้คนจีนก็กว้านซื้อไปหมดแล้วบางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละมหาอำนาจไม่ต้องเตรียมแล้วตอนนี้เขาปลูกจริงทำจริงในอนาคตทุเรียนไทยอาจจะมีปัญหาในการส่งออกก็ได้บางคอมเมนต์บอกว่าล่าสุดเห็นข่าวว่าปลูกแล้วก็ไม่ได้เติบโตแบบที่ว่าเพราะว่าทุเรียนนั้นปลูกยากไม่ได้ปลูกขึ้นง่ายๆกว่าจะติดลูกก็ต้องใช้เวลานานบางคอมเมนต์บอกว่าดีเหมือนกันปลูกให้เยอะๆอยากให้ทุเรียนล้นตลาดจะได้กินทุเรียนถูกๆสักทีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกยากมากขนาดเมืองไทยก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกได้ทุกพื้นที่แล้วจีนก็มีประชากรตั้งหลายพันล้านคนแค่กินคนละลูกสองลูกแค่นั้นผลผลิตก็ไม่เพียงพอแล้วครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหจริงๆไม่ได้กลัวอะไรนะไทยเราก็ปลูกทั้งทุเรียนทั้งประเทศก็มีหลายไร่ทุกวันนี้พ่อค้าแทบจะเอาไปส่งลงกันหมดแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุเรียนไทยส่งออกนอกแม้ว่าเราจะไม่ได้ผลิตทุเรียนเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าส่งออกเป็นอันดับหนึ่งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะผมซื้อทุเรียนกินทุกปีแต่ไม่เคยได้กินของดีๆเลยแถมราคาก็แพงพ่อค้าที่ไว้ใจได้ก็หาแทบจะไม่มีแล้วซื้อในห้างก็ราคาแพงมากบางคอมเมนต์ก็บอกว่ารอดูอนาคตทุเรียนถูกโชคดีที่ผมไม่ตามกระแสกดราคาไทยได้ง่ายมากถ้าหากจีนนั้นได้ผลผลิตเยอะจริงๆทั่วโลกก็ต้องหวั่นไหวอย่างแน่นอนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าทุเรียนกาแฟอร่อยนะทำไมไม่มีขายในประเทศไทยบางก็ว่าจีนนั้นจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เงินตัวเองนั้นไหลออกนอกประเทศใครค้าขายด้วยก็น่าจะมีแต่เสียเปรียบแหละบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขาซื้อทุเรียนลูกโตๆแล้วก็ให้ราคาดีแล้วก็เอาเมล็ดไปเพาะต่ออีกประมาณหกปีคนไทยอาจจะได้อานิสงส์ก็ได้นะไม่แน่อาจจะได้กินทุเรียนราคาต่ำราคาละหกสิบบาทแบบนี้ขอสนับสนุนครับบางคอมเมนต์บอกว่าเห็นข่าวแบบนี้แต่ราคาทุเรียนก็แพงขึ้นทุกปีอยากจะขำจริงๆเหมือนกับยางพาราทำใบบางทีราคาก็ต่ำแต่สักพักราคาก็ดีขึ้นไปสูงบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้คนลาวดีใจที่ว่านักลงทุนจีนนั้นมาลงทุนในสปป.ลาวทำให้คนลาวนั้นคิดไปเองว่าจะมีการสร้างงานสร้างอาชีพในลาวแต่ความเป็นจริงนั้นเปล่าเลยแม้ว่าคนจีนจะมีนักลงทุนเข้ามาลงทุนในลาวมากมายแต่เขาก็ส่งคนจีนมาเป็นแรงงานของเขาอยู่ดีคนลาวก็เลยได้แต่มองตาปริบๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนแรกเห็นไปลงทุนปลูกที่มาเลเซียมานานมากแล้วนะแต่เหมือนว่าจะรุกป่ามากเกินไป ก็เลยโดนรัฐบาลของมาเลเซียเขาเบรกเอา คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนใจเบนเข็มมาทางสปป.ลาว เพราะไหนๆลาวก็เป็นหนี้จีนแทบจะท่วมหัวอยู่แล้ว พอๆกับกัมพูชาเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอให้จีนประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนเร็วๆด้วยเถิด ข้าน้อยจะได้กินทุเรียนกับเขาบ้าง เพราะว่าตอนนี้ราคาแพงเหลือเกิน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเราเคยลองปลูกทุเรียนค่อนข้างจะยาก ส่วนใหญ่ก็ตาย ปรับดินปรับปุ๋ยปรับน้ำ เป็นช่วงระยะระยะ ศัตรูพืชก็เยอะมาก สรุปลงทุนสูงมาก แล้วก็ไม่ได้กินซะด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้คนลาวแห่กันโชว์รถหรู จริงๆไม่ใช่อะไรนะ คิดว่าจีนมาลงทุนแล้วประเทศตัวเองจะเจริญที่ไหนได้ เวลาเขามีทุเรียนเขาก็ส่งไปขายที่อื่น แล้วก็ส่งเงินกลับประเทศจีนอยู่ดี ไม่ได้หลงเหลืออะไรไว้ในลาวเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่รู้ว่าสปป.ลาวนั้นทำวิจัยหรือเปล่าว่าแขวงไหนเมืองไหนเหมาะสำหรับเพาะปลูกอะไร แต่ก็ไม่แน่จีนอาจจะอยากให้สปป.ลาวมีรายได้ทางการเกษตร แต่ว่าเชื่อยากนักลงทุนจีนสมัยใหม่คงจะลงทุนทำการวิจัยแล้ว ถึงได้ยอมลงทุนถางภูเขาตั้ง สี่ถึงห้า ลูก พื้นที่มากมายขนาดนี้ ต้องมีการลงทุนโครงการใหญ่แน่ๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละ ตอนนี้เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเป็นของบริษัทกลุ่มดอกงิ้วคำที่จีนนั้นได้รับสัมปทานสร้างเมืองใหม่ขนาดใหญ่ในเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วที่อยู่ริมแม่น้ำโขงตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแล้วก็เมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานภาคตะวันออกตอนนี้ได้ถางภูเขาไปหมดแล้วเตรียมตัวเลยคนลาวต่อไปนี้คงจะไม่มีปากเสียงอีกแล้วแหละเพราะว่าพื้นที่ได้ขายสัมปทานให้เขาไปแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่อาจจะเป็นแผนของคนจีนที่ต้องการให้เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนั้นมีการเปิดกว้างมากขึ้นทำให้คนสามารถเข้ามาเยี่ยมเยือนได้มากขึ้นดูให้เหมือนเป็นเมืองที่ปลอดภัยสร้างงานทางด้านเกษตรกรรมที่แฝงไว้ด้วยอะไรหลายๆอย่างบางคอมเมนต์ก็บอกว่าแอบเป็นห่วงคนลาวนะผู้นำลาวแทนที่จะสงวนอาชีพเอาไว้ให้กับราษฎรของตัวเองขายทุกอย่างที่จะขายได้กลายเป็นขายพื้นที่ให้เขาแล้วแบบนี้คนลาวจะมีอาชีพอะไรทำกินงามไส้ไหมล่ะทุกคน